Circle ฉายในปี 2015 ภาพยนตร์จิตวิทยาการเอาตัวรอด แสดงสันดานดิบของมนุษย์ที่จะสะท้อนภาพการดิ้นรนของมนุษย์เพื่อการมีชีวิตรอดให้ได้ แอบเสียดสีระบอบประชาธิปไตย พร้อมกับตั้งคำถามว่าอะไรสำคัญกว่าระหว่างศีลธรรมและการมีชีวิตรอด เรื่องราวของ The Circle จะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หากจะกล่าวถึงภาพยนตร์แนวจิกกัด เสียดสีสังคม เสียดสีระบบ และเสียดสีสันดานดิบของมนุษย์แล้วสำหรับผมถือว่าทำออกมาได้อย่างเรียบง่าย แต่เจ็บแสบเข้าไปถึงทรวงทีเดียวเลยครับ หนังเล่าเรื่องราวเพียงแค่ว่ามีการจับคนมา 50 คนเข้ามายังสถานที่แห่งหนึ่งแล้วยืนอยู่ในวงกลมของตัวเองครับ มีกติกาง่ายๆก็คือห้ามทุกคนขยับออกมานอกวงกลมของตัวเองเด็ดขาด ใครขยับก็จะต้องตายทันทีครับ จากนั้นทุกๆ 2 นาทีจะมีคนตาย 1 คน ทุกคนจะต้องโหวตเลือกว่าใครจะเป็นคนตาย จากการโหวตนี้เองนะครับ จะเป็นการเสียดสีระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง เพราะหนังตั้งคำถามว่าอะไรคือความถูกต้องจากการโหวต ใครสมควรตายใครสมควรอยู่ มันเป็นการตั้งคำถามกลับมาที่คนดูว่า เสียงข้างมากนั้นอาจไม่ได้หมายความว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอไป หรือเอาเข้าจริงๆแล้ว พวกเราทุกคนรู้จักคำว่าประชาธิปไตยจริงๆหรือไม่ เราจะได้เห็นวิธีการโหวตแต่ละครั้งว่าตัวละครแต่ละตัวนั้นจะเลือกสิ่งใดเช่น เลือกคนที่ควรตายก่อนจากอายุที่มากที่สุด เลือกคนที่ควรตายก่อนจากพฤติกรรมความดีความเลวในอดีต เลือกคนที่ควรตายก่อนจากคนนอกเชื้อชาติ หรือคนนอกสัญชาติ เลือกคนที่ควรตายก่อนจากอาชีพที่พวกเขาคิดว่าสำคัญน้อยกว่า หรือตัดสินจากการกระทำที่เขาเคยกระทำ ไม่ว่าการกระทำนั้นจะถูกหรือผิดก็ตาม หนังเพิ่มระดับความเข้มข้นโดยการที่มีคนหนึ่งเป็นคนที่ชอบพูดเสนอให้เลือกคนแบบไหน พูดปลุกระดม พูดโน้มน้าวจิตใจ พูดชี้นำความคิดของคนอื่น บางคนก็พูดให้เกิดความแตกแยกครับ พูดให้เกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ฟังแล้วคุ้นไหมครับ เมื่อถึงจุดที่วิกฤตที่สุด เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน การเกี่ยงกัน การอ้างเหตุผลของตนว่าเหตุใดจึงควรอยู่ ตรงเนี้ยมันสุดๆเลยครับ เหตุผลของการเลือกว่าใครตายก่อนนั่นแหละ คือความสนุกของหนังครับ หนังเรื่องนี้มีการตั้งคำถามว่าระบอบประชาธิปไตยนั้นมันไม่ได้ยึดโยงไปกับหลักของศีลธรรม ในขณะเดียวกันไอ้การยึดหลักศีลธรรมนั้นมันก็ไม่ได้เป็นคำตอบที่ว่าใครจะสมควรอยู่หรือสมควรตายครับ เมื่อมีการตายไปเรื่อยๆ คนที่เหลือรอดก็จะแสดงความชินชากับการตายของคนอื่นครับ เหมือนกับว่านี่คือเรื่องราวความเป็นปกติ ดูเหมือนว่าจะไม่มีความคาดหวังอะไรเหลืออยู่เลยครับ แต่อย่างน้อยก็ยังมีดอกไม้ดอกเล็กๆ ที่ทำให้เราเห็นก็คือ ในขณะที่หลายคนเกี่ยงกัน หาเหตุผลเพื่อให้ตนเองอยู่รอดนั้น ก็ยังมีบางคนครับยอมเสียสละตนเอง ให้ตายก่อนคนอื่นเพื่อให้คนอื่นได้รอดครับ นั่นคือความเสียสละที่หาได้ยากเหลือเกินนะครับในสังคมทุกวันนี้ และที่สำคัญที่สุดก็คือ วงกลมที่ทุกคนยืนอยู่นั้น อาจเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงกรอบของสังคม ค่านิยมของสังคม หลักการปกครองของสังคม แนวคิดส่วนตัวที่ตีกรอบ ควบคุมกำหนดวิถีชีวิต แนวคิด หรือแม้แต่หลักการของศาสนา ที่พวกเราทุกคนในสังคมยึดติดถือปฏิบัติมาก็เป็นได้ครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของหนังก็คือ ความชาญฉลาดของผู้กำกับและคนเขียนบท ที่เล่าเรื่องราวทั้งหมดภายในห้องห้องเดียวนะครับ โดยไม่มีการเปลี่ยน location ไปที่ไหนเลยครับ ดังนั้นจุดเด่นของหนังจึงไปอยู่ที่บทสนทนาของตัวละครที่มีความเข้มข้นหยอกย้อนไปมา สร้างความน่ารำคาญใจ ความอึดอัดให้กับคนดูได้ตามที่หนังอยากนำเสนอครับ แต่ก็ยังมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ บทสนทนาในบางครั้งนั้น มันยืดยาดน่าเบื่อจนเกินไปครับ ใช้เวลาเล่าเรื่องนานเกินไป นับเป็นหนึ่งในหนังที่ค่อนข้างเลือกคนดูอยู่พอสมควรนะครับ ใครมาสายหนังแอคชั่น สายลุ้นระทึก ใครมาสายบันเทิง หรือสายตลกโปกฮา ผมเชื่อว่าเรื่องนี้คงไม่เหมาะกับคุณครับ กล่าวโดยสรุป Circle เป็นภาพยนตร์แนวจิตวิทยาการเอาตัวรอด และเสียดสีสังคมที่ค่อนข้างเฉียบขาดครับ ตั้งคำถามกับคนดูเรื่องความถูกผิด ความสมควรและความไม่สมควรอยู่ตลอดเวลาครับ ดังนั้นทาง SuperReviewChannel จึงขอให้คะแนนความชอบ Circle เอาไว้ที่ 6.5 เต็ม 10 คะแนนครับ หากคุณชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ